วันนี้จะพามาดู พริกขี้หนูสวนนะครับ ดูความดกของเขานะครับ ดูดิครับ คือเอาเม็ดพันธุ์เนี่ยมาจากบ้านเพื่อนนะฮะ แต่เราก็มา มา โรยใส่ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเองนะ แต่เขาจะขึ้นปนไก่นี่ด้วยนะกะเพราแดงนะ สังเกตดูดิจะมีบ้านนี้จะมีแต่ ติดกะเพรามาด้วยทั้งนั้นเลยครับดูพริกนะครับดกไหมครับ เม็ดแดงเต็ม ต้นเลยคือที่เม็ดแดงเนี่ยคือแก่แล้วนะครับ คือกินไม่ทันนะครับเนี่ยเม็ดอ่อนก็ยังแตกมาใหม่สังเกตทีครับ ยังมีเม็ดอ่อนขึ้นมาใหม่แล้วนอกนั้นก็เม็ดแดงนะครับ เก็บไม่ทันก็กลายเป็นเม็ดแดงนะถ้ากินไม่ทันจริงๆก็ จะไว้เป็นเม็ดพันธุ์นะครับ สวยไหมครับสวยงามนะครับ นี่คือพริกขี้หนูสวนนะครับ เอาไว้ ตำน้ำพริกกะปินะครับสุดยอดสุดยอด ตำน้ำพริกกะปิ กินเป็นเครื่องเคียงกับสาคูไส้หมู สาคูไส้หมูลูกหนึ่งพริกสักเม็ดหนึ่งนี่กำลังดีนะครับรสชาติเผ็ดกำลังดีนะครับ จะมีอยู่สองต้นนะครับทางนู้นอีกต้นนึงครับ ทางเหนือขึ้นไป ทางนี้ก็ ต้นก็เพิ่งออกนะครับดูยอดเขาสิครับ ยอดเขาก็จะมีเม็ดอ่อนขึ้นมาต้นนี้ก็ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่แต่สังเกตได้ว่า เขาจะมีเม็ดอ่อนขึ้นมา นี่นะครับนี่คือพริกขี้หนูสวนนะครับ ตอนนี้ก็มีสุกเยอะเหมือนกันนะครับ พริกขี้หนูสวนครับ